มะละกอสวยๆลูกค้าสั่งไว้วันนี้เอากี่พันต้น พันถุงไหมป้า
เจ็ดสิบ
<laughs> เจ็ดสิบสวยมากเลยรอบเนี้ย
โอ้โห
เออ
วันนั้น
ฮะ
เอเมื่อวานนี้ป้าคุยว่าป้ามาจองมะละกอบ้านนี้ไว้
ใช่ เออ
เขาถามว่าต้นเท่าไหร่ป้าบอกเขาว่าเฮียเขาบอกป้าว่าสิบหกบาท
มันลงมาแล้วเพราะว่าเราไม่ไอ้เจ้าทองก็ปรับราคาลงมาไง
เออ
สิบหกสิบสามอืม
เขาว่า เฮ้ยเขาบอกเขาว่าสิบสองบาทเขาว่างั้น
อ่า ครับผมก็ต้องแจ้งกับป้าเลยคือว่าถ้าถ้า มันมันลงเจ้าของมันแจ้งไม่ลงผมก็ลงตาม
เออ
นะเราบอกได้เราเปลี่ยนได้ไงมันลงอะแต่อย่าเพิ่มกันนั้นแหละ <laughs> เนี่ยครับ มะละกอลูกค้าท่านนั้นที่สนใจครับเนี่ยฝนตกแล้วอย่าลืมนะครับที่ร้านตะวันมะละกอเขตนนท์ดำเนินตามคนมาซื้อสวยไหมป้า ต้นสวยไหม
สวยจ้ะสวยมาก
เออสวยมากแล้วก็ไม่มีเสียเลยนะ
ถูกใจถูกใจไม่เสียด้วย
ไม่เสียเพราะว่าจะรดยาใช้ยาอย่างดีครับตะวันเพาะรอบนี้ ว่ายาเยอะนี่ รดประจำ ถ้าไปอยู่กับคนปลูกไม่รู้เป็นยังไงนะ
ไม่อยู่ที่เราแล้ว
<laughs>
ตอนนี้เราเป็นคนปลูกเราต้องรับผิดชอบเอง
ใช่ เออนี่ครับมะละกอเขตนนท์ดำเนินครับใส่ตะกร้าไปเลยครับ สวยๆครับวันนี้เจ็ดสิบตะกร้าอ่ะป้าชื่ออะไรนะป้า
ชื่อป้ารวง
ป้ารวงครับลืมไปแล้วเมื่อวานนี้ป้ารวงป้ารวงอยู่บ้านอะไรป้ารวงอยู่บ้านอะไรนะ
อยู่เนินทองอยู่อยู่เนินทองจ้ะ
เนินทองครับเนี่ยใครรู้จักป้ารวงเนี่ยมาดูได้เลยเนี่ยป้ารวงจะเอาไปปลูกแล้วไปแนะนำต่อเลยนะ
อีกหนึ่งเดือนไปดูได้
ได้แนะนำต่อด้วยใครจะมาเอาเนี่ยถูกด้วย
อยู่ข้างอยู่ข้างถนนด้วย
นั่นแหละนี่ครับป้ารวงบ้านเนินนะ
บ้านเนินทอง
มันเนินทองครับมาซื้อแล้วครับเขาสั่งไม่นานแล้วแหละ เนี่ยผมก็พ่อไปให้อันนี้ป้ารวงมาเอาแล้ว อ่า